ที่ช่องสามหนองแขมนะคะ ซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังถ่ายทำละครตอนคุณชายรณพีร์ที่สำคัญเนี่ยนะคะ
ครับ
ฉากที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้เป็นฉากจบของซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพด้วยเนี่ยนะคะซึ่งเห็นบอกว่า
เป็นเป็นฉากจบใช่ไหมฮะ อืม ครับ
พระเอกนางเอกห้าคู่ครบแล้วก็มีนักแสดงอื่นๆอีก
อืม
ยี่สิบ กว่าชีวิตด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำกับโดยพี่นกฉัตรชัยนะคะ สุวิดาสุกันโทผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น เดี๋ยวจะรายงานมานะคะ ว่าบรรยากาศของฉากจบนี่เป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แหม่มพี่จ้อค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ที่ช่องสามหนองแขมคุณชายแต่ละคนแต่ละคู่กำลังควงนางเอกของเรื่องนะคะออกมาถ่ายรูปซึ่งเป็นฉากจบของคุณชายรณพีร์นะคะซึ่งฉากนี้ก็จะเป็นฉากแต่งงานระหว่างคุณชายรณพีร์กับเพียงขวัญแล้วก็ทางผู้ผู้กำกับพี่นกฉัตรชัยเนี่ยก็จะเท้าความไปถึงความรักของแต่ละคู่ก็เลยทำให้ต้องเชิญคุณชายทั้งจากห้าเรื่องเนี่ยมารวมกันไว้แล้วก็รวมทั้งนางเอกของห้าเรื่องเนี่ยมารวมกันไว้อะค่ะก็ในส่วนของฉากใหญ่ที่ว่าจะรวมทั้งคุณชายทั้งห้าคู่แล้วก็นางเอกทั้งห้าคนรวมถึงย่าเอียดย่าอ่อนแล้วก็คนบุคคลต่างๆที่อยู่ในวังสุธาเทพเนี่ยตอนนี้กำลังเตรียมเซตสถานที่บริเวณหน้าวังสุธาเทพนะคะเพื่อเตรียมถ่ายทำฉากใหญ่ซึ่งรวมนักแสดงไว้ถึงเกือบยี่สิบคนเลยพี่นกฉัตรชัยบอกว่าความยากเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าฉากนี้มันยากมีความยากของเรื่องของบทบาทนักแสดงแต่ยากที่การแต่งตัวเพราะว่าต้องนัดนักแสดงเนี่ยมาแต่งตัวกันตั้งแต่แปดโมงเช้าเราไปฟังสัมภาษณ์ของพี่นกฉัตรชัยกันค่ะ
ธรรมดาครับ ก็กดดันทุกเรื่องอยู่แล้ว <laughs> มีอะไรก็มีอะไรก็ทำเต็มที่อะครับ ความยากก็คงจะอยู่ที่การแต่งตัว <laughs> กว่าจะแต่งตัวครบ ยี่สิบ คนก็ก็น่าจะต้องบ่ายโมงแล้วครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ต้อง หล่อต้องสวยเต็มที่ เพราะว่าเราต้องดูแลรับผิดชอบ คนทั้งหมดรวมทั้งหม่อมย่าเอียดย่าอ่อนด้วย เราต้องดูแลให้เขาออกมาสวยหล่อเต็มที่อยู่แล้วครับ การ blocking เนี่ยมัน เราทำการบ้านมาแล้วครับก็ blocking ไว้ในใจเรียบร้อยแล้วครับว่า ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะพี่แหม่มพี่จ้อคะฉากนี้นี่ยังไม่ใช่ฉากสุดท้ายของการปิดกล้องคุณชายรณพีร์นะคะเพราะพี่นกบอกว่ายังมีการถ่ายทำอีกอีกประมาณ สองสาม ฉากถึงจะปิดกล้องแต่ว่าฉากนี้เป็นฉากจบของเรื่องราวเรียกว่าจะจบกันแบบ happy ending แล้วก็จะน่ารักขนาดไหนก็ต้องคอยติดตามในละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะพี่แหม่มพี่จ้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับแซนดี้ครับ
อ่ะ
กองทัพเรือนะครับเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศล Giving Love Giving Life นะครับเพื่อหารายได้นั้นเข้ากองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือนะครับคอนเสิร์ตมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับกรมกิจการพลเรือนทหารเรือครับคอนเสิร์ตมีพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ค่ะ
ครับ ไปที่เก็บตกครับไปดูกันว่าคุณหมอกับนักข่าวนะครับใครเอวพริ้วกว่ากันครับเก็บตกครับ